ละครสั้นเรื่อง ฉันอยากเล่นน้ำสงกรานต์ อ้าวลูก วันนี้มีสงกรานต์เราจะไปสงกรานต์กันนะ ตอนเย็นเนาะ แต่ตอนนี้พ่อขอไปธุระก่อนนะบ๊ายบาย พ่อไปธุระก่อน ครับ ค่ะ อืม ไปธุระก่อนลูกไม่ต้องตามมา แล้วตอนเย็นพ่อจะพาไปนะ ครับ ลูกไม่ต้องขึ้นรถหรอก เดี๋ยวตอนเย็นพ่อจะพาไป มามา เดี๋ยวพ่อจะพาไป มามาคุณแม่ขึ้นรถ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ คุณแม่ขึ้นรถกันเถอะ เราไปไปเราไปธุระแป๊บเดียว ลูก ถ้าหิวก็ไปหาซื้อนะ ครับ ค่ะ นี่ที่รัก ว่าไง อืม หิว เราไปซื้อขนมกันเถอะ เราไปซื้อขนมกัน เราไปซื้อขนมกันค่ะ ปะปะเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพี่พาไป อืมพี่ไม่กลัวโดนฉาดน้ำเหรอ ไม่กลัวหรอก ใครจะไปกลัวตอนเนี้ยเขาไม่มีใครเล่นหรอกนะ ตอนเช้าขนาดเนี้ยใครจะเล่นฮะ จริงด้วยจริงด้วย วันสงกรานต์ปีสองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวนะ ปีสองพันยี่สิบสองมันผ่านไปสองปีแล้วนะ ใช่ใช่มันผ่านไปสองปีแล้ว ตอนนี้มันปีสองพันยี่สิบสี่ทำไมมันยังสองพันยี่สิบสองอยู่ล่ะ ใครสร้างป้ายนี้ขึ้นมา พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละปะ อืม อยากกินขา อยากกินทอดขาไก่อะ แต่ว่าเจ้าของร้านยังไม่มาขาย แต่ตอนนี้ก็ขอไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนก็แล้วกันร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้าน โอเคครับ ผมจะซื้อเอิ่ม เอิ่มน้องซื้ออันนี้ไหม เอิ่มนี่ นี่นี่นี่น้ำมันมันมัน น้อง มามาจอดจักรยาน จอดจอดลงมาสิกำลังยงค่ะ มามามา เอาอันนี้ไหมน่าอร่อยดี อืมหนูก็ว่าน่าอร่อยจริงนะ โอ้ นี่ครับ จ้า บ๊ายบายนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ ขึ้นจักรยานเร็ว มาเร็วๆไอ้น้องคนเนี้ยเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โอ๊ย พี่มีแผลถลอกเหรอ ใช่พี่มีแผลถลอกที่ขา พี่จะไปหาหมอถามหมอว่า ว่า ถ้าแผลถลอกแบบนี้เล่นน้ำได้ไหม โอเค โอเคงั้นหนูพาไปนะ เดี๋ยว อืมโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆนี่เอง ดีนะ โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ เมืองเรามีโรงพยาบาลประจำ แบบใหญ่เบ้อเร่อเทิมเทิมเทิม หมอครับ ว่าไง หมอครับ ว่าไง ไอเด็กคนนี้ ถ้าแผลถลอกแบบนี้ผมสามารถเล่นน้ำได้ไหมครับ เล่นได้แต่ว่าห้ามเล่นเกินหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเล่นเกินหนึ่งชั่วโมงแผลจะ เดี๋ยวแผลจะป่วยนะ เล่นได้แต่ห้ามเกินหนึ่งชั่วโมง โอเคครับ ผมจะเล่นไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ไปน้องเรา เราไปรอพ่อแม่ที่บ้านกันเถอะ โอเคค่ะ อย่าลืมย้ำห้ามเล่นเกินสอง หนึ่งชั่วโมง โอเคครับ ผมรู้แล้วครับ พี่คะ ว่าไหมคะว่า คุณหมอคนนั้นเขาพูดมาก พี่ก็ว่างั้นแหละเขาพูดมากเกินไป มาลงมา เราจะ บุนบุนบุนเรากลับมาแล้ว ฮึม กลับมาไปลูกไปเล่น ไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน พ่อครับ ผมมีแผลถลอกที่ขา ใช่ค่ะพี่เขาไปซื้อขนมแล้วเขาก็เลื่อนล้มค่ะ มีคนสาดน้ำใส่ โยโยเออไป โยโยเออเหวเหวนี่ทำไมร้องเก่งจังเลย ใครเนี่ยไปเป็นแชมป์ได้เลยนั่นเนี่ย เออ อยากได้เพลงแม่ห้างว่ะ เออไม่ก็เพลงอะไรก็ได้ที่มันมันมันอะ มารีบเข้ามาค่ะรีบเข้ามา ร้าน เครปญี่ปุ่นเปิดแล้วค่ะ โยโย่ว้าว เล่นน้ำสนุกจังเลย โยโยเต้นเข้าไป เต้นเต้นเย้เต้นเต้นเต้นเข้าไป ว้าวทำไม อ่า แม่ห้างนานี่นาเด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 เอาฉีกขาฉีกขาให้ดูเลยค่ะทุกคน แล้วฉันเล่นกีตาร์เก่งเป็นแชมป์นะคะ ส่วนผมก็เล่นกีตาร์เก่งเป็นแชมป์ระดับที่หนึ่งของกีตาร์เลยครับ ผมเป็นมือกลองครับ เล่นมาแล้วห้าปีครับ ส่วนฉันเป็นนักดนตรีค่ะ ส่วนฉันเป็นคนร้องเพลงค่ะ ฉันเป็น ฉันเป็นแม่ของ ของสองคนนั้นแหละค่ะ ฉันไปธุระมาค่ะ เออโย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 เต้นเข้าไปทุกคน เต้นเข้าไป ทำไมแม่ร้องเพลงเพราะจังเลย ใช่แม่ร้องเพลงเพราะมาก แม่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วจ้ะ โยโยโย นี่ค่ะร้านขนมเส้น เส้นน้ำยามาแล้วค่ะ มาค่ะ มาซื้อได้เลยวันนี้ลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลไม้จ้าผลไม้ ผลไม้จ้าผลไม้ โอ้ยทำไมรู้สึกหนาวจังเลย น้ำเย็นทั้งนั้น ฉันโดนสาดน้ำมาแล้วหกครั้ง แค่หกครั้ง ฉันก็หนาวทั่วตัวหมดแล้วเนี่ย โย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  เออข้าวไปโยโยโยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมินูแลนซาเกิลแล้วก็ ขอบคุณ คนที่ติดตามเรามากๆนะคะ ขอบคุณที่สุดในโลกเลย <laughs>